สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำต้มยำกระดูกอ่อนหมูกับเห็ดนางฟ้านะครับ มาดูวัตถุดิบครับว่ามีอะไรบ้าง กระดูกหมูอ่อนนะครับ เห็ดนางฟ้า ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะขามเปียก มะเขือเทศ หอมผักชี พริกสดตำนะครับ พริกเผา รสดี ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำปลานะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เติมน้ำเปล่ากะประมาณให้ท่วมกระดูกหมูของเราที่จะใส่ลงไปในหม้อนะครับ ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปนะครับ ปิดฝาทิ้งไว้รอให้น้ำเดือดประมาณสัก 5 นาทีนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วครับ แล้วก็ใส่รสดีลงไปได้เลย ปิดฝาทิ้งไว้แป๊บนึงนะครับ ให้น้ำเดือดจัด ตอนนี้น้ำเดือดจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กระดูกหมูได้เลย กระดูกหมูอันนี้ผมจะใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ปิดฝารอน้ำเดือดสักครู่นะครับ พอน้ำเดือดได้สักพักหนึ่งนะครับ มันจะเกิดฟอง เดี๋ยวเรามาตักฟองทิ้งกันนะครับ พอตักฟองเสร็จเดี๋ยวเราก็มาปรุงกันเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรสนะครับ น้ำปลา ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปนะครับ ใส่พริกสดตำลงไปนะครับ มากน้อยเอาตามความชอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูต้มยำกระดูกอ่อนหมูเห็ดนางฟ้านะครับ